กับวัยรุ่นรถซิ่งฝั่งนนทบุรีนะครับผมเราพามาอยู่กับ D-Max เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ดีเซล cab แถมว่าเป็น Highlander เดิมแท้โรงงานนะครับผมดูเครื่องเสียงด้วยนะ มีปีมีอะไรให้พร้อมนะครับผมปรับ boost ได้ boost เทอร์โบปรับได้ฟังได้อย่างใจนะจ๊ะ สิบแปด นิ้วมีมาให้เลยนะครับผมลูกค้าใส่มาให้แล้วเรียบร้อยแล้วผมกล่อง Junior Talk ของ ECU Shop เปิดปิดไงหรือเปล่ากูต้องถามเขานะกูหาปุ่มไม่เจอเว้ย รถโคตรถูกจัดโคตรง่าย ขับโคตรดี และวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงาน Super P รถมือสองทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปค่ะฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมบอมซูพีครับ วันนี้พามาอยู่กับรถกูเพิ่งเข้าอีกแล้วนะครับผม วันนี้มาเลยนะครับกับวัยรุ่นรถซิ่งฝั่งนนทบุรีนะครับผมเราพามาอยู่กับ D-Max เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ดีเซล cab แถมว่าเป็น Highlander เดิมแท้โรงงานนะครับผมลูกค้านะครับไม่ใช่แกจัดทรงมาให้นะครับผมรถมีการ remap มาแล้วเรียบร้อย ใส่กล่องมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมรับรองว่าแรงสะใจนะครับผมทำห้องเครื่องโล่งเรียบร้อย แต่ยังไม่ย้ายแบตมาข้างหลังนะครับผมเรียกว่าใครชอบสายซิ่งเนี่ยเอาไปลุยต่อได้เลยนะครับผมคันนี้นี่สวยงามจัดๆจริงๆและผมสำรวจ body มาแล้วทุกระเบียบนิ้วทุกจุดนะครับว่าไม่เคยมีการชนมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับผมรถเต็ม steam นะไมล์ไม่เยอะด้วยสวยๆใสๆแบบนี้ฝากระโปรงเคฟล่าแบบนี้เดี๋ยวตามไปดูใต้รอยอาร์คอะไรต่างๆนะครับว่าเดิมว่าแท้ว่าสวยว่าใสขนาดไหนตามไปเลยครับฝาเคฟล่าเบาหยองแหยงเลยนะครับผมลูกค้าไม่มีฝาเดิมมาให้นะครับผมแต่ตัวรถเนี่ยเดิมจริงๆอ่ะไล่ดูคานกันเลยเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีการแกะอะไรเกิดขึ้นมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับรถสวยรถใสแบบนี้นะครับผมแผ่นเพจไม่มีการขยับเกิดขึ้นนะครับที่เดิมโรงงานศูนย์คุณกรมกรมดีทุกจุดนะครับผมรถไม่มีการแก้งานมาก่อนจากภายในนะครับเดิมเดิมบางๆทุกอย่างเดิมเดิมหมดฝาไม่ขายก็ต้องบอกว่าตลกนะเพราะเขาใส่ฝาเคฟล่ามาก็มีการขายอะไรเรียบร้อยนะผมแต่ซอกเดิมหมดไม่มีการชนเกิดขึ้นนะครับผมย้ายมาซ้ายพี่ทีโทษทีอ่าเดิมหมดจากโรงงานนะครับผมรอย mark ส่วนที่กรมกรมดีทุกจุดนะครับผมบาเบอร์เดิมแท้โรงงานเช่นเคยครับผมห้องเครื่องแสดงเขาดูหน่อยอ่า หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับอุดกล่องเรียบร้อยเทอร์โบทำมาให้โอ้แม่งดันลงดันรางพร้อมหมดกองเปลือยเลยคือมันแค่มันตอนนี้มันจะกลายเป็นบลูทูธได้แล้วขายแค่พวกย้ายแบตกับเดินสายไฟเดี๋ยวรับรองเลยว่าหล่อเลยนะครับผมเอาไปแต่งต่อกันได้เลยสำหรับราคาเบาๆแบบนี้ไม่ถึงสี่แสนบาทนะครับสามเก้าเก้าจัดไฟแนนซ์ได้ล้นล้นถ้าชอบมาจัดไปครับ ประตูนะครับเดิมจากโรงงานทุกสัดส่วนเนี่ยอะไรวะ โอ้ยเฮียนี่มันติดของป้ายแดง นี่ของป้ายแดงเออใช่เราเย็ดเป็ดจะไม่แกะเลยประตูนะครับเดิมบางทุกส่วนจากโรงงานนะครับผมรอย mark ต่างๆจุดตัดทุกอย่างครบหมดไม่มีการเปิดชนไม่มีการชนหนักหรือเบาด้วยซ้ำไปไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นเลยนะครับผมแก้มอ่ะมีไขทำสีนะครับผมไม่ต้องโกหกกันนะครับผมแต่ไม่มีการชนหนักเกิดขึ้นตามที่ให้ดูไปนะครับประตูแคบทั้งบนนะครับไม่มีการไขเกิดขึ้นทางด้านล่างก็มีการไขอย่างเช่นกันนะครับผมไม่มีอะไรแต่งซิ่งนะเครื่องเสียงเต็มสูตรเต็มระบบแบบนี้นะครับผมอ่ะอะไรบ้างไม่รู้เต็มไปหมดใครได้ไปโคตรคุ้มราคาตลาดอยู่ สี่แสนห้าหมื่น กูขาย สามเก้าเก้า จัดไปครับผมรอย mark รมทุกจุดจากโรงงานนะครับผมไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำอะไรมาก่อนทั้งสิ้นนะครับผมเดิมๆขายถูกแต่ไม่ได้รถชนมาขายนะครับผมเอารถสวยๆมาขายนะครับไม่ใช่ทางผมรถซิ่งเนี่ยเอาไปราคาเราๆครับผมมาที่นี่ได้เลยครับโทรผมได้เลยโดยตรงที่เบอร์เดิมนะครับศูนย์แปดหนึ่งครับหกหนึ่งเก้าหกสามเจ็ดเจ็ดนะครับผมปอมเสื้อพียิงและทุกสายทุกข้อความเลยนั่นเองนะครับผมสามช่องทางแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับผมที่ทางการติดต่อพวกเราได้นะครับทางช่องสีน้ำเงินสีแดงนะครับผมจัดไปเลยครับที่ซูพีรถมือสองครับชอบแล้วลุยทันทีครับลายเดิมได้เลยนะครับ at super ขีดพีนะครับผมจะส่งเอกสารมาให้ชมส่ง location มาให้เราจัดไปได้ทั้งสิ้นครับผมดูง่ายเลยเป็นไงลองไหลดู ไม่มีการชนเกิดขึ้นนะครับ cab เดิมโรงงานนะครับผมรอย mark ทุกอย่างเดิมๆไม่มีการชนหนักนะครับผมนี่เดิมๆทุกอย่างทุกสัดส่วนจากโรงงานนะครับอ่ะก้มดูหน่อยฝาเฝอเดิมนะครับผมจากโรงงานไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นนะครับแต่เดี๋ยวมาดูนี่มานี่บานนี้ก็ยังเดิมอยู่นะแต่ว่านี่ลูกค้าบอกว่าเคยทำของตกใส่ตรงนี้นะครับที่บ้านก็มีการแก้งานเกิดขึ้นตรงนี้นะครับอ่ะไหนก็ดูลองไล่ดูดิ ไม่ได้ชนหนักอยู่แล้วเห็นไหมลอนเดิมอะไรเดิมจากโรงงาน mark เดิมโรงงานยังไม่ชนไม่เข้า body ด้วยซ้ำเห็นไหมของตกใส่ตรงนี้นะครับผมเราดูได้เลยนะครับก็อื่นแล้วเดี๋ยวไปดูทางฝั่งซ้ายกันบ้างไปฝั่งสุดท้ายว่าสวยว่าใสขนาดไหน ประตูซ้ายอ่าเดิมบางนางบวชเช่นเคยนะครับผมรอย mark ครบหมดนะครับผมจุดตัดสวยๆงามๆเดิมจากโรงงานนะครับผมครบหมดเลยโอเครถสวยรถใสแน่นอนครับสำหรับรถแบบนี้นะครับผมแก้มขยับมาทั้งสองข้างนะไม่ต้องโกหกกันนะครับผมเราขายความจริงนะครับกับราคานี้ราคาเราๆนะครับประตูนะครับข้างบนล่างไม่มีการขายเกิดขึ้นเดิมๆสวยๆใสๆครับผม กระดูกงูทางซ้ายก็สวยงามนางบวชเช่นเดียวกันนะครับผมก็เราๆแบบนี้นะจัดไฟแนนซ์ได้สี่แสนกลางๆเลยนะครับผมจัดเหลือเงินก็กระซิบบอกมาหน่อยแล้วกันนะครับผมถ้าจัดแค่ยอดขายสามเก้าเก้าผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ แปดพัน บาทนะครับผมได้เป็นเจ้าของ Hilander Cab นะครับผมไม่พอนะเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี BlueTEC Blue Power นั่นเองนะครับผมเรียกว่าแต่งซิ่งอะไรมาให้ครบเลยด้วยแค่แต่งเนี่ยเกินแสนแล้วขายถูกในตลาดอีก ห้าหมื่น ซื้อคันนี้เหมือนได้ส่วนลดไปอีกแสนห้าจัดไปครับ ออปชั่นรถคันนี้จะไม่พูดถึงนะครับผมมาดูของแต่งกันล้อ ที อี นะครับผมขนาด สิบแปด นิ้วมีมาให้เลยนะครับผมลูกค้าใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะผมสีทองเข้ายุคตรงยุคเลยนะครับขับมาได้นะเครื่อง Hilander cab ตัวใหม่ๆก็ cab เปิดได้หมดอยู่แล้วนะครับผมพวงมาลัยลูกค้ามีใส่มาให้ของของอะไรวะสามก้านอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันสไตล์เขานะครับผมพร้อมกับยกก้านได้นี่หลบเข่าได้นะครับผมเวลาจอดรถเลยนั่นเองนะครับตัวรถเนี่ยทำซิ่งอะไรมาให้หมดแล้วรวมถึงเครื่องเสียงด้วยนะมีปีมีอะไรให้พร้อมนะครับผมปรับ boost ได้ boost เทอร์โบปรับได้สั่งได้อย่างใจนะจ๊ะในตัวรถเองก็มีรู ยู เอส บี ให้เดิมจากโรงงานเนาะพวกนี้ส่วนควบอะไรต่างๆอยู่ครบหมดไม่ได้ทำซิ่งเวอร์นะจ๊ะเนี่ยหก speed เดิมแท้โรงงานเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับ Defi มีมาให้ครบเลยนะครับผมหกตัวแต่ว่าไม่ได้ต่อสายนะรบกวนไปต่อเองนะครับผมเพราะไม่ใช่ทางผมจริงๆเอาไปจัดเอาไปต่อเองได้เลยนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูมาสตาร์ทติดง่ายอะไรง่ายนะผมไม่ได้วุ่นวายแต่อย่างไรนะครับผมเหยียบคลัตช์เหยียบเบรก เช็คเกียร์หน่อยสตาร์ทโชงเดียวติดนะครับผมเลขไมล์ไปไม่มีการกลับกอไมล์เกิดขึ้นนะครับคันนี้เรียกตรงๆนะถ้าผมกอไมล์นะไม่มีใครรู้เลยเพราะว่าเข้าศูนย์ครั้งสุดท้ายเนี่ยที่ ห้าพัน กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับผมเพราะรถแต่งนี่เขาไม่ได้เข้าศูนย์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราไม่มีการกลับไมล์เกิดขึ้นนะครับผมเบาะมีขาดนะราคานี้ดูแลเบาะให้ไม่ต้องกังวลนะครับผมปรับกระจกอะไรมีมาให้พร้อมผมอะไรวะอยากรู้วะ <laughs> ทำมาทำไมวะเฮ้ยเท่ <laughs> เอาไว้แบบเบิ้ลเบิ้ลโชว์สาวนะเป็นปุ่มเบิ้ลออโต้นะครับผมเบิ้ลโชว์สาวได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราตามไปดูในส่วนของฝั่งนู้นไปดูกล่องกันไปเดี๋ยวพี่ตามพี่เปิดกล่องให้ดูรถใสๆรถสวยๆคอนโซลคอนโซลสวยใสเดิมบางนะครับผมทำรถหน้าตาซิ่งๆแต่ว่าสวยใสเดิมนะครับผมเก๊ะ ทุกอย่างมีครบนะครับผมภาษีพรบอะไรครบหมดนะครับผมเล่ม book service ครบหมดเฮ้ยบากบีตังนะเว้ยขับ MU-X ตัวใหม่นะครับสองพันยี่สิบสามนะครับไม่ได้มาขี้ๆนะนี่ดูแลรถมาอย่างดีมากทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับผมแล้วดูกล่องโคตรล้ำกล่อง Junior Talk ของ ECU Shop เปิดปิดไงนะบ้ากูต้องถามเขานะกูหาปุ่มไม่เจอเว้ย อ่ะ ปิดได้แค่ใช้ทัชเหวอเลยกู Junior Touch นะครับผมตัวนี้ของ ECU Shop คนเล่นรู้ราคากันอยู่แล้วเนาะก็ไม่ต้องบอกราคาอะไรกันแต่อย่างไรนะครับปี สองพันสิบหก นะครับผมรถซิ่งๆแบบนี้นะครับใครชอบก็จัดด่วนนะครับผมกับเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับตัวสูงแท้โรงงานนะครับผมแบบนี้ก็ใครชอบก็ลุยกันได้เลยครับผมเดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าแรงขนาดไหนไม่ขนาดไหนไปกันเลยแซดแน่นอนเลยวันนี้นะครับผม D-Max หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี Blue Power นะครับผมคันนี้เต็มระบบนะจ๊ะกล่องเกิ่งมีพร้อมนะครับผมจูนมาแล้วใส่กล่องมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ราคาพิเศษเลยนะครับที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทโอ้โหราคาแบบว่าเล้าๆเลยลูกค้าจัดมาให้แล้วทั้งทรงนะครับผมทั้งกล่องทั้งอะไรเนี่ยสาวกรถแบบนี้โคตรคุ้มนะครับผมราคานี้ราคาพิเศษนะครับขออนุญาตไม่ทำเชฟล่าให้ใหม่นะครับผมแต่เบาะผมเก็บให้นะจ๊ะตอนออกก็ถ่ายของเหลวให้อย่างเช่นเคยนะครับผมห้องเครื่องโล่งหมดแล้วเลยขาดแค่ย้ายแบตย้ายแบตไปคือหล่อเลยห้องเครื่องบลูทูธเลยแหละรับรองนะผมสำหรับคันนี้นะครับใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยชอบสไตล์เนี้ยโคตรคุ้มถ้าทำเองอ่ะเกินอยู่แล้วเกินแสนอยู่แล้วนะสำหรับคันนี้นะครับผมก็ดูเด็ดูเด็อื เป็นไงก็ถ้าขับแล้วแป๊กๆว้าวๆก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าผมไม่ไม่ค่อยถนัดรถแบบนี้เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าช่วงช่วงล่างเลยเนี่ยดีดูแลมาดีมากนะครับผมตกลงมันต้องขับยังไงวะ ต้องขับลากๆรอบป่ะวะ
มันต้องลากลากลาก ลากรอบ
ไปไหม ได้เรื่องนะโอเคก็ลองประมาณนี้โทษทีชาวบ้านด่าหมดนะมันไม่ใช่สไตล์ผมอยู่แล้วลองให้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวลองเข้าโค้งหน้าอีกโค้งเดียวเนอะดูช่วงลงช่วงล่างกันสักนิดนึงแต่ขอไม่อัดแล้วแต่ลองก็วิ่งเหลือๆมันคือต้องสาวกเขาอะนะการขับขี่ของเขาลากลากรอบนะครับเขาเรียกว่าอะไรวะก็เรียกว่านั่นแหละครบตามแบบฉบับของชาวเราเลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปลองช่วงล่างให้เล็กน้อยนะคันนี้ก็ขอคนชอบแล้วกันเพราะราคาเนี้ยขายถูกกว่าท้องตลาดด้วยท้องตลาดมันสี่แสนกลางๆเลยนะครับผมรถทำซิ่งก็จริงแต่มันไม่ใช่ทางของผมเอาไปเลยครับสามเก้าเก้านะไปเข้าโค้งกันเออคันโคตรลึกเลยว่ะคงเป็นสไตล์เขาอะนะ โอเคไม่มีดุกดิกยิก เดี๋ยวเขาหาว่ากูชวนแข่งแล้ววะ ดูเด็กดูเด็กไอ้เหี้ยเป็ด โอ้ยกูชีวิต อ่ะโอเค เข้าโค้งเข้าโค้งอะไรไม่ติดไม่ขาด โอ้เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้ยล่ะเป็นไงล่ะ
ไปดิ โหได้เลยเว้ย โหยเอ้ยสะใจว่ะ <laughs> เริ่มชอบแล้ว
มันต้องแย้งมัน
เออเริ่มชอบแล้ว <laughs> เอ้าตามนั้นครับเดี๋ยวไปสรุปกันด้านล่างสักเล็กน้อยดีกว่าว่าอะไรเงี้ยกันเจ้ากับเจ้าคันนี้นะครับผมตัวแรง พันเก้าร้อย นะจ๊ะ Blue Power ปี สองพันสิบหก จัดไปครับผมใสเดิมบางนะครับผมและโคตรซิ่งนะครับผมสำหรับรถนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี Blue Power นั่นเองนะครับผมเครื่องดีเซลเครื่องใหม่ เจ หก speed แล้วเรียบร้อยนะครับผมปี สองพันสิบหก ราคาไม่ถึง สี่แสน บาทผมกล้าการันตีว่าไม่มีในตลาดนะครับผมสำหรับรถสวยแบบนี้รถใสแบบนี้ไม่มีการชนหนักแบบนี้ตามหาไปเลยนะครับผมมีให้แล้วที่ซูเปอร์พีรถมือสองนะครับชอบคันนี้นะครับโทรหาผมได้เลยตรงที่เบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด หนึ่งครับ หก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ดนะครับผมปอมซูพีครับดีแล้วสายข้อความเลยนะครับผมสามช่องทางแล้วนะครับที่ทำการติดต่อพวกเราได้นะครับผมทางช่องแดงช่องน้ำเงินนะครับผมเข้าไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเรานะครับกด subscribe กดแชร์ให้ดีที่สุดนะครับสั่นกระดิ่งนะครับผมทางช่องแดงให้พวกเราด้วยนะครับผมวันนี้สบอมซุปพีครับรถซิ่งมาแล้วฝั่งเมืองนนท์นะครับผมลาก่อนครับสวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.